สาร พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี รักษาการ แทนนายกรัฐมนตรี เนื่องในวันสันติภาพสากล ประจำ 2565 21 กันยายน 2565 ประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งสันติภาพ ให้ความสำคัญและยอมรับ ความหลากหลายในสังคมทุกมิติ โดยรัฐบาล มีเจตนารมณ์ในการสร้างความปรองดอง ความสามัคคีสมานฉันท์ ของคนในชาติ ภายใต้การปฏิบัติที่เท่าเทียมกัน ให้ความสำคัญ กับการลดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสังคม เน้นการสร้างสันติภาพ เคารพศักดิ์ศรีและคุณค่าของความเป็นมนุษย์ ส่งเสริมให้คนในชาติมีความรัก ความสามัคคี และเสริมสร้างความเข้าใจอันดีร่วมกันของประชาชนในชาติ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาและหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ อันเป็นพื้นฐาน สำคัญ ที่จะก่อให้เกิดสันติสุขของประเทศ ด้วยแนวทางสันติวิธี อำนวยความยุติธรรมอย่างทั่วถึง ตลอดจนสร้างโอกาสและให้ความเสมอภาค ในด้านสิทธิ และศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ เพื่อทำให้สันติภาพและสันติสุขเกิดขึ้นในสังคมไทยอย่างยั่งยืน ประเทศไทยยืนหยัดในเจตนารมณ์ ร่วมกับองค์การสหประชาชาติ เพื่อให้วันสันติภาพสากล 21 กันยายนของทุกปี เป็นวาระสำคัญในการรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนทั่วโลกตระหนักถึงการงดใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ เคารพในศักดิ์ศรีและคุณค่าของความเป็นมนุษย์ และให้ความสำคัญกับสันติภาพ อันจะนำมาซึ่งความสงบสุขของประเทศสังคม โดยรัฐบาลไทยยึดหลักความเท่าเทียม สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาค ของบุคคล ที่ได้รับการรับรองหรือคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นสิทธิทางกฎหมาย ทั้งในระดับชาติ และระดับนานาชาติ ที่ปรากฏอยู่ในบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ของประเทศต่างๆรวมทั้งในสนธิสัญญาระหว่างประเทศ เพื่อปกป้องคุ้มครอง และสิทธิความเป็นมนุษย์ของพลเมืองทุกคนในประเทศ เนื่องในโอกาสวันสันติภาพสากลประจำปี 2565 ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อีกทั้งพระบารมี แห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้บุคคลและองค์กรที่เกี่ยวข้อง ประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีพลานามัย แข็งแรง สมบูรณ์ เพื่อร่วมกันเป็นพลังในการสร้างสังคมสันติสุข และสันติภาพให้เกิดกับสังคมไทยและสังคมโลกสืบไป พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี สวัสดีครับ